ทำไมต้องจัดงานศพก็ไม่จำเป็นต้องจัดก็ได้ งานศพเนี่ยจัดก็ได้ไม่จัดก็ได้ไม่จำเป็น ตายแล้วยัดเข้าเตาเลยก็ได้ ได้หมด เพราะมันช่วยอะไรคนตายไม่ได้แล้วเออ มันแค่เป็นการไว้อาลัยของคนเป็นอยู่แค่นั้นเอง แต่คนตายเกี่ยวข้องอะไรกับงานศพไหมไม่เกี่ยวข้องแล้วเขาตายไปแล้วมันจะเกี่ยวข้องอะไร เพราะฉะนั้นจัดจัดก็ได้แล้วแต่ จะไม่จัดก็ได้แล้วแต่เหมือนกันใครไม่มีเงินก็ไม่ต้องไปจัด หลวงตามหาบัวเนี่ยจัดงานศพแม่ท่านเองรู้ไหมจัดยังไง ดำริแท่ดำริแรกของหลวงตามหาบัวเนี่ยแม่ท่านเสียชีวิตท่านจะ ให้ตั้งศพตอนเช้าไม่ต้องกุศลาด้วย ตั้งไว้เพื่อไว้อาลัยเฉยให้ญาติโกที่การมาไว้อาลัยกันแล้วท่านเทศแล้วบ่ายเนี่ยจะเผาเลย แต่พวก พวกลูกศิษย์ลูกหากับพวกญาติเนี่ยเขาขอกันว่าให้ตั้งไว้สักคืนหนึ่งจะได้บอก จะได้บอกพวกญาติโกโหติกาเนี่ยมามาเผาศพกัน อ่ะหลวงตาก็เลยยอมว่าอ่ะให้ตั้งไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้เผา อย่างเงี้ยตั้งไว้เฉยๆไม่มีการมากุศลา กุศลาคือกุศล กุศลธรรมมาเนี่ย มันคือการอาศัยธรรมะให้เกิดกุศล กุศลธรรมมาก็คือกุศลทั้งหลายที่เป็นธรรม อกุศลธรรมมาก็คืออกุศลทั้งหลายที่เป็นธรรม ธรรมอันเป็นอกุศลทั้งหลายอ่ะ กุศลาคือกุศลอกุศลาคืออกุศล เพราะเขาสวดการกุศล